โปรเจกต์ สี่ Economic News Project ส่วนที่ หนึ่ง สาระสำคัญของข่าว ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชัชชาติ สิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เดินทางไปตรวจไซต์การก่อสร้างทางเท้าด้านบนอุโมงค์รัชดาราชพฤกษ์เพื่อตรวจสอบว่าการทำงานก่อสร้างเสร็จหรือยัง แต่ก็ยังไม่เสร็จ เริ่มสร้างตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรุงเทพมหานครเปิดให้ใช้งานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เพื่อบรรเทาการรถติด แต่ในระหว่างทำการก่อสร้างอุโมงค์รัชดาราชพฤกษ์พบว่าท่อร้อยสายไฟใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวง ท่อประธานและท่อจ่ายน้ำของการประปานครหลวง ทำให้ทางเท้าและถนนระดับราบข้างทางลอดเสียหาย มีความจำเป็นจะต้องรื้อทางเท้าและผิวจราจรเดิมที่เสียหายออก และก่อสร้างทางเท้าและผิวจราจรข้างทางใหม่ โครงการนี้สร้างมา ห้า ปีเต็ม ที่ผ่านมาได้มีสำนักการโยธา ได้ประสานงานให้ความร่วมมือกับการไฟฟ้านครหลวง และการประปานครหลวง เร่งรัดให้ผู้รับจ้างได้ดำเนินการก่อสร้างทางเท้าและผิวจราจร ตลอดแนวโครงการให้เสร็จภายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนที่สอง วิเคราะห์ประเด็นข่าวที่น่าสนใจ หนึ่ง การทำงานล่าช้า เนื่องจากต้องรอให้การก่อสร้างบ่อพักท่อร้อยสายไฟใต้ดินซึ่งมีจำนวนมากให้เสร็จจึงจะสามารถสร้างถนนได้ สอง ผลกระทบจากปัญหาจราจรติดขัด การก่อสร้างที่ยังไม่เสร็จและสร้างเป็นเวลานาน ส่งผลกระทบต่อผู้ที่สัญจร เนื่องจากเส้นทางสัญจรไม่ราบรื่นไม่สะดวกสบาย ทำให้การสัญจรติดขัดอยู่เป็นประจำ สาม การทำงานที่ไม่ได้คุณภาพ พบว่าทางเท้าไม่ได้มาตรฐาน เนื่องจากไม่พบเหล็กเสริมที่อยู่ด้านใน และปรากฏเจอคนงานใช้กาน้ำร้อนหยอดร่องถนน และคนงานยังบอกว่าไม่มีคนคุมงานอีกด้วย สี่ ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากการก่อสร้าง ชาวบ้านบริเวณนั้นและผู้ที่สัญจรไปมา ได้รับฝุ่นควันมลพิษที่เกิดจากการก่อสร้างอุโมงค์ และส่งผลกระทบกับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่บริเวณนั้นด้วย ส่วนที่สาม หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการ หนึ่ง สำนักการโยธา สอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ สาม การไฟฟ้านครหลวง สี่ การประปานครหลวง การดำเนินการคืองานถนนและทางเท้าระดับรอบด้านบนทางลอด โดยงานก่อสร้างถนนและเนื่องจากต้องรอให้การก่อสร้างบ่อพักท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวง ซึ่งมีจำนวนมากให้เสร็จก่อนถึงจะสามารถสร้างถนนต่อได้ ส่วนที่สี่ แนะแนวทางการนำสาระของข่าวไปใช้ประโยชน์ในการจัดการภาครัฐ หนึ่ง ควรพัฒนาคุณภาพของงานที่ได้รับมอบหมายอยู่ให้ดีขึ้น ไม่ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับผลกระทบตามมา สอง ปรับบทบาทภารกิจวางแผนให้เหมาะสมกับงานที่ได้รับและดำเนินการ ทันเวลาที่กำหนด สาม การจัดการโครงการของภาครัฐต่างๆ ควรตรวจสอบความคืบหน้าของงานอย่างสม่ำเสมอ สี่ ตรวจสอบมาตรฐานของอุปกรณ์ในการทำงานที่เหมาะสมกับงบประมาณที่ได้